ดีจ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องจะแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยๆเก่าๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะ <coughs> มีหลากหลายแนวนะพี่นะชอบชิ้นไหนทัก ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสามสิบเอ็ดรายการนะพี่นะแล้วก็วันนี้มีราคาสามร้อย กับห้าร้อยนิดหน่อยมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ ชอบถูกใจทักหาเจไอ้ทักหาน้องเจแรมพระหลุดได้เลย ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะเดี๋ยวให้ซูมแป๊บหนึ่งนะ อ่าเรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย อ้าวอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ปิดไปเลย อันนี้ไม่ให้กรอบนะพี่นะ ได้แต่พระอย่างเดียวนี่ค่ะ ลืมมาออกเมื่อกี้ลืมมาออก แป๊บหนึ่งนะพี่นะ อ่าจอหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก นี่ถูกใจทักหาได้เลยนะหมายเลขที่หนึ่ง ได้แต่องค์พระนะพี่นะเมื่อกี้น้องแรมลืมเอากรอบออก นี่ปิดได้เลย กดจึงอันนี้ถ้ามีกล่องนะพันกว่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะพี่นะ นี่ค่ะวัดช้างให้ ชอบสกิดได้เลยติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้เหมือนจะเป็นแจกแม่ครัวนะพี่นะ ฐานสูง ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ อันนี้หลวงพ่อขวัญบ้านไร่นี่ค่ะ พิจิตรนะพี่นะหลวงพ่อขวัญ นี่หลวงพ่อขวัญอยู่ด้านนี้ กับหลวงพ่อจิตร ปิดได้เลยปีห้าสอง หมายเลขที่ที่สี่เดี๋ยวพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า อันนี้เนื้อชิ้นนะพี่นะ อันนี้เหมือนสมเด็จย่าเลยสุโขทัยอ่ะ ปิดได้เลยองค์ใหญ่นะพี่นะ หมายเลขที่ห้าต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก ขุนแผนขี่ไก่อุ้มอุ้มเด็ก นี่ค่ะหลังยัน ปิดได้เลยเอาผงน้ำมันนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลยหมายที่หมายเลขที่หกนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะ ขาวดำนะพี่นะเป็นล็อกเก็ต ดูให้ชอบนะพี่ถูกใจก็เอาไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด พระศิวลีหลวงพ่อกล้วยเนื้อผงน้ำมัน นี่ค่ะกดจริงหมายเลขที่แปดต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า อันนี้ตะกรุด สายเหนือ สายคูบาแหละนี่ปิดได้เลย ปิดได้เลยนะยาวประมาณห้านิ้ว ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ใช่นะถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบนะพี่นะเป็นพระปิดตา โคตรจึง ปิดได้เลยหมายเลขที่สิบ บอกตามหมายเลขบอก อี พี นะทักหาน้องแรมนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นเนื้อผง ผงกุวัดพับเหมือนกันนะพี่นะสไตล์เดียวกัน ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบเอ็ด เลยหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง อันนี้หลวงปู่ทวด ด้านหนึ่งก็เป็นจตุคาม ไม่รู้ว่าชุบเงินหรือชุบอีเกิลนะพี่นะนี่ดูกันเอาเองนะแต่มีน้ำหนักเยอะมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม สมเด็จปกโพโอ้มีขาโต๊ะด้วยเป็นขาโต๊ะ ถูกใจทักหาได้เลยนะ บอกตามหมายเลขบอกตาม อี พี เนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ ล็อกเก็ตเสด็จพ่อรอห้า นี่ค่ะปิดได้เลย โคตรเก่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า เหรียญพระแก้วมรกต สวยจึงเหรียญโคตรเก่า ปิดได้เลยนะปีหนึ่งสอง ออกจันทบุรี ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ใช่ถูกใจทักหาน้องแรมนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ปิดได้เลยจึ้งกดจึ้งต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด นี่ขุนแผน อันนี้ไม่รู้เป็นหลวงพ่อจงหรือเปล่านะพี่นะ ดูกันเอาเองนะ เผื่อชอบเนาะสะดุดตาทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปดอันนี้เป็นพระกริ่งดิน้ำมนต์เนื้อเงินนะพี่นะ ปิดได้เลย นี่ค่ะ โคตรจึงอะหมายเลขสิบแปดต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะอันนี้ก็เป็นเนื้อดินอะ อันนี้เหมือนเป็นพระแม่ธรณีอ่ะ นี่ ยันหรืออะไรเนี่ยด้านหลัง ดูกันเอาเองนะพี่นะ ถูกใจก็ค่อยเอาไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ อันนี้ชั้นหมาก ยกคุณนอ เขาเรียกชั้นหมากหรือเรียกอะไรเชิงเทียนเนี่ย ปิดได้เลยโคตรจึง หมายเลขที่ยี่สิบนะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ขุนแผนขี่กระโหลกชุดลงกุหลวงพ่อกลวย ฝังเม็ดแร่ เปิดสวยมาก ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อไว นี่ค่ะปิดได้เลยกดจริง หมายเลขที่ยี่สิบสองต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม เป็นเต่า เต่าใหญ่นะพี่นะเต่าหลวงพ่อเงิน นี่องค์โคตรใหญ่บอกไว้เลยหมายเลขยี่สิบสาม ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะถูกใจทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ หลวงพ่อจรัญ เจริญพรบน สิงห์บุรีปีห้าสี่ปิดได้เลย ที่วัดไม่มีแล้วนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้หล่อโบราณ อันนี้เหมือนจะเป็นนางอะ นาง นี่ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมโคตรจึง โคตรจัด ถูกใจทักหาน้องแรมเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด นี่สมเด็จ อันนี้เหมือนเป็นหลวงปู่ดูอ่ะ คล้ายๆเลยนะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ปิดได้เลยหมายเลขยี่สิบเจ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด นี่ค่ะพระปิดตาเนื้อชิน ไม่รู้เป็นชินเงินหรือเปล่า ปิดได้เลยนะพี่นะ ปิดได้เลยสะดือโคตรจุนอ่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า หลวงพ่อเงิน หน้าเดียว นี่ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ เสด็จพ่อรอห้านะพี่นะ จุฬาลงกรณ์ นี่ค่ะ ปิดได้เลยหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ของเจ๊อ่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีเนื้อเงินแต่ขายหนึ่งพันนะพี่นะ แต่นี่ไม่ใช่ ปิดได้เลย หมายเลขสามสิบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด นี่พระคงลำพูน สวยมากเนื้อดินนะพี่นะ เปิด หมายเลขสามสิบเอ็ด ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง หมายเลขสามสิบสองก็ราคาสามร้อยแล้วนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อชินสนิมแดง พระลพบุรีหรืออะไรนี่เนี่ยพระล่วง ปิดได้เลย โคตรจึ้ง องค์โคตรใหญ่ สวยมากพี่ ค่อยๆชมนะพี่นะ เผื่อชอบเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระลีลาบัวเข็ม เนื้อชินเหมือนกันนะพี่นะ องค์ใหญ่ นี่บัวเข็ม ปิดได้เลย หมายเลขสามสิบสาม ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วง อื้อหือ ความคมชัด นี่ปิดได้เลย ปีหนึ่งหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่าน นี่ฝังแร่อยู่ด้านหลังนะพี่นะ ดูให้ชอบนะพี่ ถูกใจทักหาน้องแรมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหก นี่พระเจ้าตากเนื้อนวะทองแดง เปิดสวยมาก เปิดนี่ ออกพระนครศรีอยุธยา ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด นี่ค่ะ สมเด็จ ตาวัดอยู่ด้านหลัง เนื้อผงน้ำมัน รู้ที่จัดไปได้เลยพี่ โอ้น้องแรมรู้บ้างไม่รู้บ้าง ถ้าถ้ารู้หมดมันก็คือเก่งนะพี่นะ อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ รู้เป็นบางองค์ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด อันนี้เหรียญครูบาดวงดี ปิดได้เลยนะราคาสามร้อยนะพี่ออกที่เชียงใหม่ โคตรจึงอ่ะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า หลวงปู่ทวดนี่ค่ะ หมายเลขสามสิบเก้าทวดทิมปีห้าเจ็ด พร้อมโค้ดอยู่ฝั่งนี้อันนี้หมายเลข number นี่ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ นี่ค่ะหมายเลขสี่สิบก็เป็นกรมหลวงชุมพร เบิดสวยมาก หาดทรายอะไรนะหาดทราย หาดทรายลีออก นี่ค่ะอนุสรณ์ปีสองสามปิดได้เลยนะพี่นะสวยมาก ต่อไปก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่อันนี้ไม่รู้ใช่หลวงปู่บุญหรือเปล่าเนาะ นี่ ปิดได้เลยนะ อะไรดังกึดกึดกันไม่รู้อยู่ข้างใน ชอบพร้อมปิดนะพี่นะสกิดได้เลยหมายเลขสี่สิบเอ็ดสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปก็สี่สิบสอง สี่สิบสองก็เป็นสมเด็จ อันนี้นะพี่นะอันนี้ นี่ค่ะ ปิดได้เลย สมเด็จ ปิดได้เลยนะหมายเลข สี่สิบสอง ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยติดต่อน้องแรมนะต่อไปก็สี่สิบสาม นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน สี่สิบสาม ราคาสามร้อยนะพี่ พิมพ์นิยมนะ ต่อไปก็สี่สิบสี่ นี่ค่ะ สี่สิบสี่เป็นรูปหล่อเหมือนจะเป็นหลวงพ่อไปหรืออะไรนี่เนี่ย นี่ค่ะปิดได้เลย หมายเลขสี่สิบสี่ราคาสามร้อยนะนะต่อไปก็สี่สิบห้า สี่สิบห้านี่ค่ะเป็นสิงห์ยกขาข้างเดียว ไม่กระดูกกระเขี้ยวสองอย่างนะพี่นะ ปิดได้เลยราคาสามร้อยนะพี่นะ เมื่อกี้สี่สิบสี่สิบห้าแล้วเนาะต่อไปก็สี่สิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเสียนโตนี่เอิด ยังไง ขายพันกว่าไม่ขายมาขายสามร้อยสี่สิบหกแล้วพี่นะต่อไปก็สี่สิบเจ็ด พระกิ่งหลวงปู่หมุน มีโค้ดด้วยนะพี่นะอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะหลวงปู่หมุน หมายเลขสี่สิบเจ็ดต่อไปก็สี่สิบแปดนี่ค่ะ ประหลัดขิก หลวงพ่ออะไรอ่ะมันเขียนอะไรนะโบยโบยเหรอ ปิดได้เลยตัวโคตรใหญ่เนื้อโลหะ หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะราคาสามร้อยนะพี่นะต่อไปก็ สี่สิบแปด สี่เอ๊ะเมื่อกี้ สี่สิบสองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านี่นี่สี่เก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินในนี้หนึ่งห้า นี่ค่ะปิดได้เลยราคาสามร้อยนะพี่นะ นี่กรอบไม่แน่ใจว่าเป็นเงินหรือเปล่าหรือชุบเงินนี่แหละ แล้วก็หมายเลขห้าสิบ หมายเลขห้าสิบก็เป็นทวด วัดช้างให้ ไม่แตงนะพี่นะทวดไม่แตงนี่ค่ะหลวงพ่อพรหม ปิดได้เลยนะราคาสามร้อยนะคะ อ่าต่อไปแล้วก็ราคาห้าร้อยชมทีละองค์เนาะ นี่ค่ะ หลวงพ่อทวดช้างให้ ราคาห้าร้อยนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะพี่นะทวดทิม ชอบถูกใจทักหาได้เลย ติดต่อน้องเจแรมพระหลุดได้เลยนะ อ่าแล้วก็ชมชิ้นต่อไปนี่ค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยเป็นรูปหล่อ หลวงปู่ศรี ปิดได้เลยรุ่นแรก เขาเรียกรูปหล่อองค์ลอยนะพี่นะแล้วก็ชมชิ้นต่อไป นี่ค่ะอันนี้ราหูอมจันทร์อันนี้เนื้อเงิน นี่ค่ะหลวงพ่อบุญ จะบอกหลวงปู่บุญก็ไม่ได้เขาเขียนว่าหลวงพ่อบุญนะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลยเนื้อเงินนะพี่นะปิดไปที่ห้าร้อยเอาชมชิ้นต่อไป อันนี้ก็ชินราชเนื้อเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะเรศวร สะกิดได้เลยนะถ้าชอบที่ไหนสะกิดหาน้องแรมพระหลุดได้เลยบอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ <coughs> นี่ค่ะแล้วก็ชมชิ้นสุดท้ายหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน อุดผงยาด้านล่างนะพี่นะนี่เป็นไงเห็นไหมเนี่ย ปิดได้เลยห้าร้อยนะพี่นะ ชอบก็สะกิดหาน้องเจแรมพระหลุดได้เลยสนใจชิ้นไหนนะคะ ชิ้นไหนไม่มีหมายเลขก็แคปรูปเนาะ แคปรูปแล้วก็ทักหาน้องแรมได้เลยติดต่อมาได้เลยนะ เอาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ